นี่นะคะ อันนี้คือดอกไม้ที่เรา ตัดเก็บ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Tasanee Boonmak นะคะ วันนี้เราก็จะมีเรื่องราวดีๆของการปลูกกุหลาบมาฝากเพื่อนๆนะคะ ส่งท้ายปีนั่นเองนะคะ ก็ช่วงก่อนหน้านั้นนะคะ คลิปที่แล้วนะคะ เราได้ พานำชมนะคะ ต้นกุหลาบที่เราปลูกไว้นะคะ ตั้งแต่วันกรกฎานะคะ มิถุนากรกฎานะคะ แล้วก็ปลูกมาเรื่อย เปลี่ยนกระถางมาเรื่อยนะคะ แล้วก็ช่วง คือเขาออกดอกหลายรอบมากเลยนะคะ ประมาณช่วงคริสต์มาสนะคะ เขาก็ออกดอกมาเพียบเลยนะคะ เป็นมีมองเคอร์ มีมิรันดานะคะ มี เรดิโอไทม์นะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ มีช็อปคัสเซิลนะคะ อเล็กซานดรีนเนี่ย พร้อมใจกันออกดอกในช่วงคริสต์มาสเลยนะคะ เราก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 4-5 วันเนาะ ตอนนี้เราจะไปตัดเขาแล้วนะคะ เพราะว่าการที่จะทำให้กุหลาบออกดอกดีนะคะ ก็คือต้องมีการตัดแต่งกิ่งดอกของเขานะคะ ตัดดอกเขาออกนั่นเองนะคะ ก็เหมือนเป็นการที่ตัดแต่งกิ่งของเขานั่นเองนะคะ แล้วเขาก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบอากาศดีนะคะ เขาก็จะออกดอกเร็วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกัน นี่ไงเราตัดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเรา ทำยังไงนะคะ ตามไปค่ะ
ถึงเวลาตัดแต่งดอก
การตัดแต่งกิ่งดอกของเขานะคะ ก็เลือกประมาณ ตัดลงไปประมาณข้อที่5นะคะ เพื่อนๆก็คือให้ยาวนิดนึงนะคะ ก็คือเวลาที่เราตัดแต่งกิ่งแล้วนะคะ เหมือนที่ว่ากิ่งที่มีดอกน่ะ ก็จะทำให้เขาแตกใบแตกยอดขึ้นมาใหม่นั่นเองนะคะ แล้วเขาก็จะออกดอกใหม่อีกนะคะ คือจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าต้องตัดแต่งอะไรเมื่อไหร่เวลาไหนนะคะ แต่ว่าเราก็สังเกตเอานะคะ เพราะว่าตัวเองก็เป็นคนที่ปลูกกุหลาบมือใหม่เหมือนกันนะคะ สังเกตว่า
อันนี้มองเค
เวลาเขาออกดอกนี่ ถ้าเราไม่ตัดเลยเนี่ย ดอกเขาก็จะโรยไปมันก็จะคาอยู่งั้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราตัดแต่งกิ่งเมื่อไหร่แล้วก็เขาก็จะมียอดใหม่ขึ้นมา
ตัดดอกเขาออก
แล้วก็ออกดอกใหม่นั่นเองนะคะ นี่สังเกตจากตัวเราเองเนาะที่เราลองทำดูนั่นเองนะคะ คือจริงๆแล้วกุหลาบเขาก็ต้องการ การเอาใจใส่ในระดับมากๆเลยนะคะ ถ้าเข้าใจเขานี่เขาจะเป็นไม้ที่ทนมากๆเลยนะคะทุกคน
ตัดแต่งให้มัน โต
สำหรับที่บ้านนะคะ ปลูกกุหลาบแบบในกระถางนะคะ ทุกคนอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ แล้วเราก็ตัดแต่งบ่อยมากเลยนะคะ เวลาเขาออกดอกมาแล้วก็ตัดแต่งแบบนี้นะคะ ก็คือตัดเอาดอกของเขานั่นแหละ ดอกไหนที่แบบว่าเขาดูดีแข็งแรงนะคะ เราก็จะมาปักแจกันเนาะ บางทีเราไม่อยากตัดเขาออกก่อนนะคะ คืออยากให้เขาอยู่ในต้นให้แบบว่า ชูดอกสวยในต้นก่อนนะคะ พอทิ้งไว้หลายๆวันเขาก็จะเริ่มโรยนะคะ ก็จะเฮ้ยเดี๋ยวไปตัด ไปปักแจกันดีกว่า นี่เห็นไหมเนี่ย ได้แบบนี้นะคะ นี่ก็คือบานเยอะแล้วนะคะ คือจริงๆแล้ว ที่เราเคยถ่ายคลิปลงไปนะคะ ถ้าบานใหม่ๆเนี่ยเขาจะสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ สีหวานมากๆเลยทุกคน แบบคนปลูกก็ชื่นใจเนาะ การปลูกกุหลาบนะคะ เข้าใจเขาอย่างเดียวนะคะ ก็คือน้ำนะคะ แดด อันนี้ก็คือแดด 100% เลยนะคะ นี่เพราะว่าอยู่หน้าบ้านเนี่ยไม่มีสแลนบังเลยนะคะ ก็คือเขาโดนแดดทั้งเช้าสายบ่ายเย็นเลยนะคะ แต่ว่ากุหลาบนี่ก็เป็นไม้ที่ชอบแดด เพียงแต่ว่าเรารดน้ำตอนเช้านะคะ ถ้าเกิดว่าแดดร้อนมากนี่คือช่วงเย็นเนี่ยเราจะรดตั้งแต่บ่าย3โมงนะคะ ก็คือจะไม่ให้เย็นมากนะคะ ก็คือไม่เกิน4โมงเย็นนะคะ เพราะว่าถ้ารด นานกว่านั้นนะคือค่ำกว่านั้นนะคะ จะทำให้เขารากเน่านั่นเองนะคะ ดังนั้นการรดน้ำก็มีส่วนสำคัญนะคะ แล้วก็ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยนี่เราให้ปุ๋ยละลายเร็วนะคะ ทุกอาทิตย์เลยนะคะ สัปดาห์ละครั้งนะคะ แล้วก็มีฉีดใบบ้างนะคะ โดยใช้สารฉีดใบเพื่อป้องกันแมลงอะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วมีสารชีวพันธุ์ชีวภาพนะคะ ที่จะสามารถทำให้กุหลาบของเราเนี่ย พ้นจากพวกแมลงแล้วก็โรคราทั้งหลายนะคะ อันนี้ ปลูกกุหลาบต้องใส่ใจนิดนึงนะคะมาเดี๋ยวเรา
ที่เก็บมานี่นะคะก็จะมาดู
ได้แล้วเราก็จะมาเลือกดอก
ดอกที่พอจะ
สำหรับปักแจกันกันนะคะ
ปักกันได้บ้าง อันนี้ก็เริ่มดำแล้วเนาะ เนี่ยเริ่มดำแล้ว เราก็ไม่เอาแล้วกัน นี่ไอ้สีขาวนี่คือมิรันดานะคะ ต้นเขาจะมีหนามเยอะมาก แล้วก็จะปักมิรันดา และอันนี้ก็จะเป็นวิชอปพัสเซิลมีกลิ่นหอมนะคะ อันไหนอีกที่พอจะปักได้ อันนี้กลีบร่วงโรย มองเคอ เริ่มบานเยอะแล้วนะคะ มองเคอนี่เริ่มแบบ กลีบเริ่มหมดแล้ว เพราะว่า เราทิ้งไว้ในต้นหลายวันนะคะทุกคน ทิ้งไว้ในต้นหลายวันก็เลย จะเริ่มบานเริ่มโรยแล้วนะคะ แต่ก็มีบางดอกที่ยังดีอยู่นะ นี่มองเคยอีกเหมือนกัน คือมองเคยเนี่ยน่ารักมาก ใครแบบอยากปลูกกุหลาบนะคะ ลองสายพันธุ์มองเคอร์นะคะ คือคุณจะหลงรักเธอทันทีนะคะ แล้วก็อเล็กซานดรีนนี่ออกสีชมพูโอรสนะคะ นี่เป็นอเล็กซานดรีน เอ้ยไม่ใช่สิ อันนี้ก็คือ Radio Time นะคะ Radio Time ที่แบบว่าดอกออกสีชมพูโอรสนะคะ นี่ส่วนนี้ก็ดำแล้ว เอาไม่เอาเนาะ นี่ก็เริ่มโรยแล้วนะคะ อันนี้ยังพอได้อยู่เนาะ อันนี้ก็มิรันดาเหมือนกันนะคะ มิรันดานี่เขาจะมีหนาม เห็นไหม เวลาปักก็ต้องระวังด้วยนะคะ นี่ความสุขของเรา โอเค เราไม่ได้ตัดเขาแต่แรกเนาะ เรามาตัดตอนที่เขาจะโรยแล้ว เพราะว่าเสียดายนะคะ อยากให้เขาอยู่บนต้นนานๆอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็กลีบร่วงโรยแล้วนะคะ ส่วนนี้กิ่งเขาแบบว่านี่แล้วนะคะ เราลองไปปักชำแล้วปรากฏว่ามันไม่เกิดนะคะ เดี๋ยวจะลองดูใหม่ ว่าจะเกิดไหมอะไรเงี้ยนะ ที่ว่าเราตัดออกจากต้นเนาะ เราเห็นเขาทำกันน่ะ มันเกิดง่ายง่ายมาก แต่เราทำเองมันไม่เกิดนะ นี่สวยไหมคะทุกคน ผลิตผลจากสวนเราเองหน้าบ้านเรานะคะ ก็เอามาปักแจกันแบบนี้นะคะ
ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะสำหรับการตัดแต่งกิ่งกุหลาบนะคะ ที่อาจจะทำให้กุหลาบของเราเนี่ยแตกยอดใหม่นะคะ แล้วก็ออกดอกใหม่มาให้เราชื่นชมนะคะ แล้วก็สายพันธุ์ของกุหลาบด้วยนะคะ ใครที่แบบเป็นมือใหม่เนาะอยากหัดปลูกกุหลาบนะคะ อยากเลี้ยงกุหลาบนะคะ ก็ลองสายพันธุ์แบบที่เลี้ยงง่ายๆ ก็จะมีมองเคอร์ บิชอปคัสเซิลนะคะ แล้วก็มีมิรันดานะคะที่ออกดอกดีนะคะ แล้วก็อเล็กซานดรีนก็ออกดอกดีเรดิโอไทม์ด้วยนะคะ ที่แบบเราปลูกแล้วคือสีสันเขาจะออกหวานๆแนวหวานๆเนาะแต่ว่าสีแดงนี่เรารออยู่นะคะ รอให้เขาแตกยอดเขากำลังแตกยอดใหม่ๆนะคะ ให้เราได้เชยชมเนาะเราก็หวังว่าเขาจะออกดอกทันวันวาเลนไทน์นะคะ แต่กุหลาบที่กึ่งเลื้อยนะคะ กุหลาบเลื้อยเนี่ยเขาจะออกดอกดกมากนะคะ วันนี้ก็มาเนาะแบ่งปันเรื่องราวนะคะ การปลูกกุหลาบในกระถางนะคะ ง่ายๆให้กับเพื่อนๆนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับทุกคนนั่นเองนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ เดินทางไปไหนนะคะ ก็ขอให้ราบรื่นนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ กลับถึงบ้านแล้วก็กลับมาทำงานอย่างสวัสดิภาพนั่นเองนะคะ สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ก็คือผลผลิตดอกกุหลาบ